เดี๋ยวขอแอคหนึ่งก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่าย
นิ้งถ่ายดิลูก
ระวังแก้วนะระวังแก้วนะ
อันนี้เขาเรียกต้นหางนกยูงฝรั่ง
แทนเหรอแทน
ใกล้นิดเดียว
ต้องโชว์ก่อนใช่ไหม
เอาขุดเอาแกงเอาจอบขุดดินกบเลย กบแกงเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
กล้องกล้องไหนนะครับกล้องกล้องกล้อง iPad นะครับกล้องกล้องนู้นนะครับนักเรียนนักเรียน
ปลูกเสร็จแล้วอย่าลืมกลับมาดูโตแล้ว
อ่าโอเคได้ไม่ไม่ไม่หักไม่หักไม่หัก
อุ้ยมาที่หลังดังกว่า
เนี่ยผม
สีสวยนะ
เนี่ยพี่ซีผมผมผมก็ไปทำ
จะช่วยดูแลให้ค่ะก็โอกาสหน้ามา
ช่วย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 บรรจุ
ได้
นิดหนึ่งครับ
คืออย่างนี้เดี๋ยวจะเริ่มเริ่ม
ช่วยช่วย
คือจะทำตั้งแต่
ช่วยดูแลให้เนาะ
ปลูกป่า
หน้ามาใหม่ดอกไม้สวย
จะต้องไป
ลุยเลยนี่นะ
ระวังแก้วนะระวังแก้ว
ๆเดี๋ยวมุกเร็ว
เศษแก้วเยอะ
แล้วก็เกษตรกรนี้
เสียมไม่เดินตา
ไม่เป็นไรครับนี่แหละครับ
ระดม
แก้วนะหนูแก้วนะเศษแก้วเยอะ
เราสร้างต้นไม้
เชิญแกงส้มยืนขึ้นแล้วก็เหยียบเลย
เหยียบเหยียบเหยียบดินเหยียบดินลูก
ไม่เป็นไรเหยียบได้เหยียบได้เลยเหยียบเหยียบรอบลำวงรอบๆอย่างนี้ประมาณนี้เออได้เห็น
คืออย่างนี้
มันเป็นเป็น
มันมันไม่ได้
ท่าหนึ่ง
ขอเสียงกดได้ไหมฮะ
เหยียบได้เหยียบได้จอบก็ได้
ที่สร้างได้มันก็ต้องสร้าง
ตอนนี้ให้
ตบเลยตบเลยตบเลยลูกตบเลย
ลุยลุยก็คืออย่างเงี้ยอย่างผู้กองเนี่ยเราไปก็ไปลุยกันคือเขาเขาไปเขาเขาไปหาคน
ให้คนบ้านเราได้รู้
ก็เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ก็เลี้ยวเลย
ต้นน้ำยันปลายน้ำ
โอเคครับเรียบร้อยขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณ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 นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
การไหนล่ะ
คันนั้นอย่าเพิ่งไปสิ กลับไม่ถูกนะ